Congratulations ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ถามว่าจะได้คบกับคนนี้ไหมต้องถามตัวเองว่ารออะไรลุยสิมันมีโอกาสได้คบกันนะ ดูจากพลังงานตรงนี้เขารู้สึกดีกับคุณเหมือนกัน special รู้สึกพิเศษกับคุณคุณรู้สึกดีกับเขาเขารู้สึกดีกับคุณขอแค่ได้ลุยอ่ะมีโอกาสได้คบกันนะ ไม่ใช่แค่คบนะแต่ต้องบอกเลยจบที่งานแต่ง มีโอกาสที่จะได้คบกันมีโอกาสได้แต่งงานกันมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันไปในระยะยาว ดูจากพลังงานนี้ต่างคนต่างมีใจต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น รักที่ให้กันก็พูดออกมาสิคะ นะความสัมพันธ์จะได้ชัดเจนเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็ชอบคุณเขาก็รู้สึกดีกับคุณคุณก็ชอบเขาแต่ต่างฝ่ายต่างนิ่งถ้าไม่เข้าหากันก็ยังไม่คืบหน้าเด้อ แต่โอกาสจะได้คบกันเนี่ยสูงมากเพราะความรู้สึกดีต่อกันมีมากมายเหลือเกินนะมีโอกาสได้คบกันนะและต้องบอกเลยไพ่ขึ้นพลังงานถึงงานแต่งเลยนะจ๊ะ ฝันถึงงานแต่งงานของเรามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลยาวไกลไปถึงงานแต่งงานไปถึงงานมงคลไปถึงการเริ่มต้นชีวิตคู่กันเลยทีเดียว ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยโอกาสคบกันมีสูงมากมีโอกาสคบหากันมีโอกาสแต่งงานกันมีโอกาสสู่ขอกันมีโอกาสที่จะมีครอบครัวด้วยกัน มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความสัมพันธ์ดีดีมีโอกาสคบนะกับคนนี้ Congratulations เลยสำหรับใครที่รับพลังงานอย่าลืมพิมพ์รับคำนายนะพิมพ์รับคำทำนาย <laughs> แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะนะคะเซฟไว้ฟังนะคะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยืนยันว่าพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ